สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามากินลาบเป็ด ลาบเป็ดก็ยังโลก
ลาบเป็ด
กับต้มเป็ด
ต้มเป็ดลาบเป็ด
กับ
แล้วก็ มาม่าเผ็ดเกาหลี แล้วก็มีผักกาดผักผักบักเขือเคือนแล้วก็บักแตงแล้วก็อันอิหยังก็บ่รู้
ผัก อืมบ่บ่บ่รู้จักก็บ่ต้องบอก ผักหลายครับมื้อนี้ผักหลาย จัดโลก ลุย
จัดเลย
มาครับแซ่บๆนำกันครับ
นี่
อันนั้นผักมาม่าตัวเผ็ดบ่นะ
บ่เผ็ด
มา
แต่ว่าเผ็ดอยู่เด้
มา
มา
ต้มเป็ดครับแซ่บๆตอนเปื่อยดีอยู่
จ้า จ้า โอ้โอ้โอ้
ลาบเป็ดต้มเป็ดนี่เฮ็ดเองนะครับนี่ แต่แซ่บอยู่
เดี๋ยวซดน้ำให้เบิ่ง
ครับปะ กินบ่ลาบเป็ดน่ะ
กินไม่จ้ะ อืม
โอ้ขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อ กินช้อนบ่ค่อยเป็น
โอ้ แตง หักเครื่องเลยอือหือ กินน้ำก่อนเผ็ด
กินน้องเผ็ด
นี่เวลามันเผ็ด อือหือ ครับได้หลายมันต้องเผ็ดจ้ะ
ต้มฮ้อนๆอยู่เด้อครับต้ม
อืมข้าวน้ำ
แซ่บบ่ลูก
หลายก็จ้ะ อืม อืมแบบ เขามีกุ้งสดน้ำแห้งสีแซ่บกว่านี้เนาะป่าบ่
บ่คือไว้
แต่ว่าซื้ออยู่แต่ว่ากินเบิดแล้วมันนะ
เนาะ
อันนี้เส้นบักย่างเลยจ้ะ สองเมืองน้ำฎั
เอาก็บ่กินลาบเป็ด
เอาอยากกินอยู่
มา
กินข้าวน้ำมันจะจัด กินน้ำมา
อืมลุง ข้าวเหนียวครับ เต็มติ๊บ
ว่าอืมหลับ หลับเป็ดเฮ็ดหลาย
อืม ให้เพื่อตัวน้ำนะ
น้ำ พ่อกับติงเฮ็ดน้ำเดี๋ยวบ่นี่
อืม
เฮ็ดน้ำเดี๋ยวบ่นี่น้ำเบิด <coughs> ฮะ
เป็นยังต่อ
เฮ็ดน้ำเดี๋ยวบ่นี่ค่ะน้ำเบิดเนี่ย
น้ำเนาะ
น้ำเปล่า
ได้
บักแตงเนอะ จ้ะ <coughs> บักแตงเป็นตะเบิดไว้กว่าหมู่ โอ้โอช
ทำน้ำใหม่ยัง
ผักอันมาม่ามาม่าเผ็ด
น้ำใหม่
เกาหลี
มาเลย ซื้อมาให้
อืม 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 หอม หอมปาก
อร่อยปะ
ก็คือว่า ตกลงกันไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ ว่าสิเฮ็ด
อืม
ตกลงกันไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไงว่าสิ
อ๋อ
อัดคลิปตอนเช้า ค่ำๆ
เอาตอนเช้าพอบ่ว่างเนาะ
ว่าว่าเพิ่งงาน
หยุดสงกรานต์ก็บ่ได้กลับต่างจังหวัดหรอกครับลูกลงมา บ่ได้ไปไส นอนแต่อยู่ห้อง ย้านโควิด
อืมเจ็บปาก
ป้าเป็นหยัง
มึง เจ็บหลายมือละ ลาบก้อยลาบเป็ดได้หลายกว่า <coughs> บ่กินผักอื่นนอกจากผักแตง
เอ้าผักกาดก็แซ่บเลยลูก
แต่มันแสบกว่า
บ่
นะ อืมเผ็ด
อืมขอโทษครับ ทำข้าวสุก แซ่บบ่
เขาเอาข้าวทิ้งได้จ้ะ อืมจ้ะ อืมแบบ อืมแซ่บมากเลยจ้ะ
โอ้มีแห้ง จะแจมกันครับต้มเป็ดกับลาบเป็ด ต้มเป็ดมัน หอนๆนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงจะเอาน้ำก่อน
กินแตะน้ำที่บ่อิ่มเร็วบ่ลูก
นะ
โอ้หอน
ปกติกิน <coughs> กินเนื้อย่างมันไม่หนัก
อ่ะ
กินน้ำผลไม้ นั่นสิ
หอน
มันเมื่อก่อนเนี่ยไปกินชาบู ครับจ้ะ อืม อืม เดี๋ยว
อืมบ่กินบ่
หมักแตง ซื้อมาจากตลาด
อืม ก็นะครับมัน
กินข้าวน้ำแล้วจ้ะไม่ลองมาปวดท้อง จับเลยจ้ะ
อันนี้พริกแห้งทอดครับหอม พริกแห้งทอด
เผ็ดน้ำเย็นจ้ะ เผ็ดน้ำมะม่า
แซ่บปะ
จ้ะ อืม
สด
เยอะเลย โล สิบโลหน่วย สิบหน่วยโลทั้งสี่ละจ้ะ จ้ะ แต่แต่เขาเลือกเอาอะ ไปตลาดพ่อไปยุ่งห้องก็เฮ็ดน่ากินแล้ว
อืม พริกหน่วยนี่คือเผ็ดจ้ะ
อันนั้นบ่พอ
น้ำซุป อืมเผ็ดครับ
แซ่บจ้ะ
แซ่บปะ
แซ่บจ้ะ
ครับกินอะไร
ทุกคนหูว่า ความทรมานนั่งยังไงเด็กหน่อย อย่านั่งตามโคตรตอนนี้แบบว่า โคตรสบายเลย
เป็นยัง
ปวดขา ตัว
เอาเพื่อเพื่อหาเปลี่ยนท่านั่งก่อน
เขานั่งต่อ เขาว่าเขาอยากให้เขาสูง
มา โอ้เผ็ดแต่แซ่บครับนี่ แซ่บๆกันครับ
ลาบเป็ดลาบเป็ดแบบว่า นัวๆ เดี๋ยวบอกหมูมัน กินหมูมันบ่เป็น กินขนน้ำแล้วนะ พี่น้องมาเบิ่งช่อง อ่ะอีหยังก็อีสานบ้าน อีสานเมืองน้ำดำบ่ผิด แซ่บเด้อจ้ะ มันก็แซ่บเป็นธรรมดา
ไอ้ตัวครับ แซ่บปะ เว้าดังก็ได้
ห่างอื่นว่ะ
พี่น้องบ่ได้ยิน เว้าแห้งก็ได้
อืม พักกันนี้ก็แซ่บเป็นตัว บัง ขาเกี่ยวกินแล้ว อือหือ อือหือ บ่ธรรมดาเลย
เจ้า
บ่ธรรมดา
มาให้มาบ้าง
เกี่ยวกินขา
อืม นั่งนั่งสบายตัวลูก
เดี๋ยวเด้อค่ะคุณผู้ชม แสบขาตอนนี้ แต่เขาว่าจัดคนเดียวนี่ โอเค โอ้โอ้โอ้
โอ้ฮ้อนคักครับ
เราไม่ค่อย เห็นเกี่ยวกินขาป่านนี้เลยดิ
มา
ปวดปะคักเลย
มา
แต่ว่าต้อง
นั่งทับขาขวางมัน
แต่ว่าต้องทน มะเขือ มะเขือเนี่ยเป็นมะเขือพันไง ท่านี่แหละสำบายสุดละ
เบิดแล้วบ่
นั่นจ้ะ
ลาบเป็ดต้มเป็ดทั้งพ่อ
งอออกปากครับพ่อ
ไปจวนรถบ้าน
เบิดเบิดไง ทุ่มกว่าๆจังเบิดได้จ้ะแต่ตอนนี้ จักทุ่มนี่แหละ ก็ บ่ฮู้เหมือนกัน ขับไปร้องเพลงนำ ขาชา
อืม ต้มเป็ดนี่นัวครับต้มโดมเปื่อย แซ่บ
สี่ชั่วโมงมาเนี้ยฮาลาเนาะป่ะ อีกสี่ชั่วโมง ว่า อืม อย่าบอก อันนี้แซ่บตอนแรก มองว่ามันบ่ดี
อืม
ก็จบเครื่องเพียงซ้ำนี้ก่อนเลยจ้ะ
ครับบัดนี้ก็ <coughs> เรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ ข้าวแลง เรียบร้อยเบิดแล้ว โอ้คายคอเลย ลาบเป็ด
คำสุดท้าย
<coughs> ขออภัยครับ เอ้ามันอิ่มอยู่บ่ลูก
อืมเดี๋ยวคำสุดท้าย จ้า โอเค
แซ่บป่ะ เอาพอแล้วเนาะบาดนี้เนาะ ที่ลำลาพี่น้องไป กินข้าวเรียบร้อยแล้ว
บ๊ายบาย
ข้าวแลงมื้อนี้เรียบร้อยแล้วครับก็ฝากช่องก่อนฝากช่องให้นะ
อีสานเมืองน้ำดำ
อืมกดยัง
ฮะ
กดอีหยัง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ถึงล้านไลค์เดี๋ยวสิ ไลค์มา
อืมเดี๋ยวสิมากินให้เบิ่ง
มา
เว้าแห้งนะ
แม่นจ้า
ครับขอบคุณครับมื้อนี้เรียบร้อยแล้วสวัสดีครับ ไป